จังหวัดอุตรดิตถ์โดยทีมพม.หนึ่งเดียวจังหวัดอุตรดิตถ์จัดกิจกรรม Kick Off โครงการปี 2568 อุตรดิตถ์ซ่อมบ้านให้กลุ่มเปราะบาง 1,111 หลัง เพื่อฉลองครบรอบการตั้งเมืองอุตรดิตถ์ 111 ปี ร่วมกับจังหวัดอุตรดิตถ์
สวัสดีครับ วันนี้จังหวัดอุตรดิตถ์ได้นำพลังมวลชนและก็จิตอาสา มาร่วมกันสร้างบ้านซ่อมบ้านให้แก่ผู้ยากไร้ ซึ่งเป็นโครงการของจังหวัดนะครับ ในปี 2568 นี้ เราได้ตั้งเป้าหมายจะซ่อมบ้านให้แก่ผู้ยากไร้จำนวน 1,111 หลัง เนื่องในโอกาสที่จังหวัดอุตรดิตถ์จะครบรอบ 111 ปี ในการที่ได้รับพระราชทานนามว่าจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ
สวัสดีค่ะ นี่คือทีมเหล่ากาชาดจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ การออกพื้นที่ในครั้งนี้เพื่อมาดูพื้นที่จริง ซึ่งเราได้ทำการซ่อมสร้างบ้านให้แก่กลุ่มผู้เปราะบาง กลุ่มผู้ยากไร้
ในส่วนของพมจนะคะพมหนึ่งเดียวจังหวัดอุตรดิตถ์ปี 2568 ได้รับจัดสรรงบประมาณซ่อมบ้าน ผู้สูงอายุและคนพิการจำนวน 420 หลัง หลังละ 40,000 บาทนะคะ รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 16 ล้าน8แสนบาทค่ะ
ในส่วนของการดูแลระบบสุขภาพของผู้ป่วย แล้วก็กลุ่มประชาชนผู้เปราะบางนะครับ ทางสาธารณสุขนะครับได้มีการจัดระบบเพื่อที่จะให้การเข้าถึงของพี่น้องประชาชนเนี่ยได้สะดวกแล้วก็ง่ายดายขึ้นนะครับ